ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสสูงสุดมาสะสางหนี้แค้นของพวกเรากันเถอะ ไปดีกว่า เจ้าคนขี้ขลาดคิดจะหนีไปไหนอย่างนั้นเหรอ ท่านผู้อาวุโสสูงสุด ท่านหัวหน้าตระกูล
<laughs> ผู้อาวุโสหลี่เป็นพวกของข้าแล้วข้าเคารพในการตัดสินใจของเขา ด้วยการที่ข้าอยู่ที่นี่ตอนนี้แล้วเจ้าจะไม่มีทางผ่านไปได้หรอกนะ
เรื่องนั้นงั้นทำมาลองดูกันหน่อยเป็นไง วิชากายล่างกรงเล็บมังกรปัตตภี
วิชากายร่าง กรงเล็บมังกรปัตตภี โอ้นี่เจ้าก็ฝึกวิชากายาเพชรก้ามังกรจริงๆด้วยแต่ว่านั่นคงไม่ใช่ทั้งหมดที่วิทยายุทธระดับปัตตภีในตำนานทำได้หรอกใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าถูกต้องแล้วโจฟาน ต้องขอบคุณรากโสมศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้ามอบให้กับข้าแต่ว่าข้าจะไม่ออมมือให้กับเจ้าหรอกนะ เจ้าถูกโชคชะตากำหนดไว้แล้วว่าเจ้าจะต้องตายด้วยมือของข้าในวันนี้ ท่านหัวหน้าตระกูลช่วยข้าด้วย เฮ้ย
<laughs> มองมาทางไหนกัน <laughs> พวกท่านทุกคนไปได้
อ๋อ
ไม่ว่าผลของการต่อสู้วันนี้จะออกมาเป็นเช่นไร แต่ว่าพวกเราคงไม่อาจยื้อชีวิตของท่านผู้อาวุโสสูงสุดเอาไว้ได้
พวกเจ้าจะดูถูกดูแคลนกันแกล้งข้ามากเกินไปแล้วหลี่จิงเทียนเจ้าอย่าคิดมาทดสอบความอดทนของข้านะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เราคงจะต้องสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายกันไปข้างหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่านั่นแหละคือสิ่งที่ข้าต้องการ อยาก ฮ่า ไม่จริงนะ หลี่จิงเทียน พวกเราไม่ได้มีความแค้นใดๆต่อกัน แล้วทำไมเจ้า ถึงยึดติดกับการสังหารข้าขนาดนั้นกันล่ะ หวงปู่เฟิงเลย เจ้าจำได้ไหม ในตอนที่ข้าได้เข้ารวมกับตระกูลอุปราชเมื่อ 80 ปีที่แล้ว ข้าต่อสู้กับเจ้าไม่ถึง3กระบวนท่าข้าก็แพ้เจ้าซะแล้ว เจ้าพูดกับข้าด้วยความยิงพยองว่าข้ามีคุณสมบัติมากพอในการติดสอยห้อยตามเจ้าไป ในตอนนั้นข้ารู้สึกช็อกในความแข็งแกร่งของเจ้าเป็นอย่างมาก และยึดถือเอาเจ้าเป็นแบบอย่าง แต่ว่าเมื่อผ่านไป 30 ปี ในขณะที่ข้าได้ฝึกวิชากายาจักรพรรดิพยองไปจนถึงขั้นที่ 7 เจ้ากลับปฏิเสธไม่ให้ข้าฝึกวิชาต่อ ด้วยเหตุผลที่ว่าข้าไม่คู่ควรในการฝึกวิชากายาจักรพรรดิพยองที่สมบูรณ์แบบ การที่ข้าได้เห็นเหล่าคนในตระกูลอุปราชที่ไร้ความสามารถพวกนั้นได้ฝึกวิทยายุทธที่สมบูรณ์แบบแล้วข้าไม่อาจยอมรับได้ และตั้งแต่นั้นข้าได้นับถือเจ้าเป็นคู่แข่งเสมอมา และข้าสาบานกับตัวเองไว้ว่าข้าจะต้องเอาชนะเจ้าให้ได้ในวันหนึ่ง และในท้ายที่สุดวันนั้นก็มาถึงจนได้ <laughs> ข้าไม่อยากเชื่อเลย มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆเท่านั้นเอง แต่เจ้ากลับจำมันได้มาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับเจ้าแล้ว มันอาจจะดูเป็นสิ่งที่ไร้สาระก็จริง แต่ว่าสำหรับข้ามันเป็นสิ่งที่ไม่อาจลืมเลือนได้ เส้นทางการฝึกวิชาของข้ามันไร้ที่สิ้นสุด และไม่มีใครที่ยังมีชีวิตอยู่จะสามารถปฏิเสธได้ ไม่แม้แต่เจ้า ผิดไปจริงๆ ข้าคิดผิดไป ฮ่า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  ข้า ชนะจนได้ ฮะท่านผู้อาวุโส
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ